เอ่อเอาแล้วครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PALM PRAN นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา react ตัวอย่างเอ่อ Captain America Brave New World นะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างใหม่นะครับ ซึ่งปล่อยมาแปดชั่วโมง เอ้ยเก้าชั่วโมงก่อนนะครับ แล้วก็มีตัวอย่าง Thunderbolts นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัปตันกันต่อนะครับ เริ่มเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ ก็ก่อการร้ายโจมตีและผล <laughs> ใช่ ไม่ใช่ อู้เฮ้ย เริ่มแล้วว่ะเริ่มแล้วว่ะนี่เทียมัดเทียมัดฟอร์ดฮาริสันฟอร์ดอืมการแสดงนะครับนี่ผู้พันไก่ <laughs> ไม่ใช่แหละใช่ดิ เออเลนฮัก อ๋อ ตัวสีแดงนะฮะ มีไฟครับ ที่กล้าแก่ง เอาแล้ว ไฟเลยมั้ง ฮักจะมาหรือเปล่า มีอะไรทิ้งท้ายไหม โฆษณา ไม่น่ามีทิ้งท้ายก็ เราข้ามไปดู Thunderbolt กันเลยนะครับ ก็ เมื่อกี้โฆษณานะไม่ได้จ่ายนะครับ <laughs> ก็ข้ามไปดูเลยครับ นี่ก็ไม่ได้จ่ายนะครับ ก็อย่าปิดเสียงนะครับ <laughs> โอเคแป๊บนะครับ โอเค ข้ามเลย โอเค มา เริ่ม Special Look อันนี้เป็นจากงาน บี ยี่สิบสาม บราซิลนะ อเมริกาโคตรใหญ่ ใครมาอีกอะ อ๋อ แล้วเป็นรถของเรกาเดียน อันนี้ <laughs> อ่ะ <laughs> เธออะไรกันนี้ อู้ บักกี้ บักกี้ มาซะหน่อย เอ้ บักกี้ นี่ อย่างเท่ ว้าว เอ้ ระเบิด เจ๋งว่ะ
เฮ้ย
ได้หรอ
ได้ กินได้บ้างก็ได้เขาบอกให้กินคู่กันอ่ะ
เขาให้กินตอนไหนอะ
เขาเขียนไว้อยู่มั้ง
เนี่ยนะ ยังมีอยู่ใช่ไหม
นี่
อืม
บางทีเราก็กลัวกินแล้วขนไม่ขึ้น
โอ้ให้มันขึ้นยังดีกว่าร่วง ขึ้นยังตัดได้
กี้สระผมผมมันร่วง ร่วงหน่อย
รุ่น limited
อืม
เนี่ย
โอ้ยเออเดี๋ยวเลย
มันเจ็บมันเจ็บ
อืม
แหมโกดโกด
เพิ่งทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ชันมาสเตอร์
ถือสาย
ป้าไม่ได้หรอก
ได้
อืม
อย่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน มันไม่อักเสบขนาดนั้นเนี่ย
อืม
มันเจ็บไม่สิ
อืม สู้กัน
โอ้ไข่ตุ๋น
ถ้ากินไม่หมดก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เช้า
บ๊อบ
เรากินหมดเรากินหมด
ยังกินได้นะ มันเยอะไงวันเนี้ยข้าวอ่ะ
เชื่อเรา
เซนที่นะครับ
ก็ไม่แน่หรอก
จะได้ไปกินพรุ่งนี้เช้าก็ได้
ก็ไม่แน่ไง
อืม
คุณเข้าใจคำว่าอร่อยไหม
อืมมันเยอะ
ฮะ
มันเยอะ
กูกินไม่หมดแต่เราอะ ไม่แน่อาจจะหมดหรือไม่หมดเพราะว่า
อี
เราหิว
บักกี้
นี่เราหิวเราว่าเราจะเป็นอะไร
แซมจะมาหรือเปล่านะ
หรือเปล่า
ไม่น่ามาหรอกมั้ง
ใช่ปะ
จะอาบน้ำแล้วมากิน
เออ
แม่เขาแบ่ง ไอ้นี่มาหน่อยแม่บอก
ชื่อนี้ไม่ไหว
อะไร
ต้มสายบัว
เราไม่กินเราไม่ชอบ
เดบลู
ก็รู้อยู่แล้วกูไม่กิน
เราไม่ชอบกินเลย
หนึ่งพฤษภาคมนะครับอืม
ขนาดเออะไรนะปลาร้าหล่นเรายังไม่กิน ที่ใส่กะทิอ่ะ
พฤษภาคมนี้เหรอ
มันเป็นเหมือนแบบ
ไม่ใช่ปีหน้าเหรอจ๊ะ
มันเป็นเหมือนกึ่งน้ำพริกอะแต่ว่าเราไม่ชอบกินแบบนั้น
<laughs> ถ้าคงเขียนรีบเขียนไปเลยอืม
มันคล้ายๆกลิ่นคล้ายๆเลย
เอ้ยลืมไปโฆษณาไม่ได้เข้าเอาเข้ามา
กับข้าวเต็มโต๊ะ
เขาไม่ได้จ่าย
กินได้หมดยกเว้น
โอ้ ขยันโฆษณาดีจังเลยนะครับ
ไอเนี่ย
อืม
ต้มสายบัวเนี่ย ถ้าเป็นผัดสายบัวกินได้
ก็ อืม
โอ้ยระวัง
ไม่รู้อะ เคทบิชอปจะมาหรือเปล่านะครับ โคตรเท่อะอืม เยเลน่า จอห์นวอลเกอร์ อ่า จอห์นวอลเกอร์ก็
ดูสิ
ที่เราได้เห็นใน เอ่อ The Winter Soldier
อื้อหือ
The Falcon and The Winter Soldier นะครับ
ข้าวน้อย
ใช่ถ้าจะไม่กินข้าวแต่ก็ไม่แน่อีกแต่อาจจะไม่กินข้าว
แล้วสิ่งที่น่าบันเทิงที่สุดนะ ก็ ในรถของ Red Guardian นะครับ มีฟังก์ชันเปิดรถแบบ
ๆน้ำก่อน
เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบเปิด เปิดรถเป็นปาร์ตี้เนี่ยกดกดกดผิดอ่ะ
กินหมดแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเซ็นมีสองชุด ชุดหนึ่งมีลายเซ็นเรา
นี่ไง <laughs> รถโคตรปั่นนะฮะเออ
อันนี้เรา
แล้วบอกรถกันกระสุน กันก็แย่แล้ว รถเป็นรูปหมดเลยอะ <laughs> ก็ อืม ส่วนตัวนะครับ ก็อยากจะให้ เคทบิชอปมาด้วยนะครับ แล้วก็ อาจจะให้ดี น่าจะมี เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนะ น่าจะมี อืม บารอนซิโม อืม น่าจะมามั้ง หรืออาจจะไม่มา เพราะว่าอยู่ในคุกนี่ ที่วากันดา ไม่ใช่คุกดิ มันอยู่ใน ผมก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ อืม ไม่รู้เขาจะมาอย่างไง เห็นเขามีลือกันว่ามาจะจะมานะครับ ก็ เนี่ย เดี๋ยวผมลอง search ให้ดูนะ Thunderbolt รายชื่อ อ่า จะมีหรือเปล่า ไอ้ ไม่น่ามา ก็ว่างั้นแหละ แต่ว่า นายพลรอสจะมา มาจริงเหรอ ลอง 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 Thunderbolt ดิ Thunderbolt เอ็ม ซี ยู นี่ดิ เออ มีรายชื่อใครมาบ้าง อ่า มีบ๊อบ เซนที่ นะฮะ มี เยเลนา บักกี้ เอกาเดียน อาร์ซี่ จอห์นวอลเกอร์ ยู เอส Agent อ๋อ แล้วก็ ลูกสาวของเดคอป แอนโทเนีย ก็เป็น Taskmaster นะครับ ก็แล้วก็เอวาสตาร์นะครับ ก็เราก็เป็นชื่อวาเลนติน่าก็ที่เราเห็นกันเป็นป้าที่มารวมรวมทีมอะไรอย่างเงี้ยครับ รับจ้างอะไรเงี้ย อันนี้ใครอ่ะ อ๋อ ไอ้รู้ชื่อนักแสดงดิ ไม่ค่อยคุ้นคุ้นตาเท่าไหร่ อืม ตัวละครนี้ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ลองลอง search ดิ ใน Marvel Comic อืม ไม่แน่ใจ เป็นตัวละครลับหรือเปล่า เกี่ยวข้องกับ Echo ด้วยเหรอ อืม ก็ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่รู้เกี่ยวกับ เอ่อ ตัวละครนี้เลยนะครับ <laughs> ก็ เอ่อ Captain America น่า น่าสนใจนะฮะ มีแบบเรดฮักมีไม่รู้จะสู้ยังไงนะ เพราะว่ากัปตันไม่ได้มีเซรุ่มอะไร อืม ประมาณนั้น <laughs> ไม่รู้จะสู้ด้วยวิธีไหน จะบินสู้เหรอ อืม ก็น่าจะประมาณนั้น เห็นมีชุดเกราะแบบพร้อมมาก มีชุดเกราะแบบ เอ่อ ตรงหน้ากากด้วย มันไม่เชิงหน้ากาก เป็นหมวก อืม เหมือนแบบไอรอนแมน คล้ายๆ อืม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ หรือถ้ามีอะไรอยากให้ทำเพิ่มอะไรก็บอกได้นะครับ และอีกอย่างนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ค่อยมาทำนานนะครับ <laughs> ก็ อืม นะครับ จบจบแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ